เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวาวิน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
ความรู้สึกสำหรับการร่วมงานปีแรกของ Guitar Mag หน่อยค่ะ
ครับผมก็สำหรับความรู้สึกการร่วมงานครั้งแรกนะครับผมระหว่างทาง PROXIE กับทาง Guitar Mag นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับขอบคุณทาง Guitar Mag มากๆเลยนะครับผมที่เชิญเรา PROXIE ได้มาร่วมงานที่ดีแบบนี้นะครับได้เจอพี่ๆศิลปินที่แบบว่ามากฝีมือมากความสามารถทุกท่านเลยเรียกได้ว่าในงานวันนี้พวกเราแทบจะเป็นแบบว่า rookie น้องใหม่จริงๆเพราะว่าวันนี้มีแต่พี่ๆศิลปินที่แบบเป็นแบบว่าระดับประเทศทั้งนั้นเลยครับ
ทีนี้ วันนี้เรามาเข้าชิงอะไรบ้างคะ
วันนี้เรามาเข้าชิงอะไรกันบ้าง
อ๋อวันนี้เรามาเข้าชิงกลุ่มอะไรครับ
Best Group of the Year
Best Group of the Year ครับผมใช่ครับก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็เราไม่ได้คาดหวังขนาดนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่า เราก็ทำเต็มที่ในปีนี้ครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับวงที่เข้าชิงกับเราเหมือนกันครับผมแล้วก็ยินดีล่วงหน้ากับวงที่ได้ด้วยนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยที่แบบว่าเพิ่งเดบิวต์ปีแรกอะไรเงี้ยก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่มีส่วนร่วมในการ ให้1ปีของ PROXIE เนี่ย1ขวบแล้วนะครับเป็นจริงได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังทุกคนนะครับว่า เราก็เพิ่ง1ปีเหมือนนานแต่จริงๆเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ใช่ครับ
หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราไปแล้วก็มอง PROXIE เติบโตไปเรื่อยๆครับ
งั้นถามถึงก่อนเลยว่าวงเพิ่งจะครบรอบ1ปีไป แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
1ปีแล้วรู้สึกไงบ้าง
แต่ว่าความเติบโตของ1ปีที่ผ่านมา
ความเติบโตของ1ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ความเติบโตของปีที่ผ่านมา
ก็
การเติบโตของพวกเรา PROXIE หรือว่าตัวเอง
ทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งหมด
ว่าพวกจริงๆพวกเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ซ้อมด้วยกันมาเป็นระยะเวลา2 ปีครับผมก็ ทุกคนก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รู้กันและกันว่าแบบเราเป็นยังไงแล้วก็ดีใจมากที่อย่างคุณเองก็แบบว่าคนที่ มาอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวแล้วก็แบบแอบเหงาแต่ทุกคนก็เป็นครอบครัวที่ดีมากๆครับผมแล้วก็แบบคอยให้คำปรึกษาดีๆมาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทั้งเรื่อง skill ทั้งเรื่องการเติบโตเรื่องความคิดทุกคนแบบว่าเปลี่ยนไปมากๆครับผมใช่ก็ดีใจที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้แล้วก็อยากจะเดินด้วยกันอีกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมอะครับผมก็รู้สึกว่าอยู่กัน1 ปีก็ผ่านอะไรมาเยอะด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเราก็โตกัน เหมือนกันครับใช่ แล้วก็สนุกครับ1 ปี
ครับสำหรับวันนี้ก็ เป็น1ปีที่มีค่ามากๆครับแล้วก็ ทุกวันที่ผ่านมา รู้สึกว่าเราได้เติบโตขึ้นจริง ๆ ครับผมแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคน ทุกๆคนเลยที่ทำให้เราได้อยู่จุดนี้ได้ครับก็ ขอบคุณที่ช่วยทำให้เราเติบโตครับแล้วก็ในอนาคตเราก็จะ ผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รับชมกันอีกครับ
ครับผมส่วนผมก็รู้สึกดีใจนะครับผมดีใจที่ตอนนี้พวกเรา PROXIE ก็อายุครบ 1 ปีบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมไงก็ขอฝากผลงานพวกเราต่อๆไปแล้วกันนะครับพวกเราก็ยังจะคงเป็น PROXIE แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามจะเติบโตขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับผมพวกเราก็ยังคงมีความฝันแล้วก็มี passion ในการที่อยากจะเป็นศิลปินที่ไปให้ไกลขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากจะยกวงการอุตสาหกรรม T-Pop ให้ไปได้ไกลกว่านี้ครับผมไงก็ขอฝากพวกเรา PROXIE แล้วก็ฝาก วงการ T-Pop ทุกคนด้วยครับ
ครับผมสำหรับคิม1ปีที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณอย่างแรกครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณเบื้องหลังนะครับทุกๆฝ่ายที่ช่วยผลักดันให้ PROXIE มีวันนี้ขึ้นมาได้ครับ1ปีมันมีความหมายมากสนุกมากๆแล้วเราก็หวังว่าในปีต่อๆไปพวกเราจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็เกิดจากสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็อยากให้เป็นความสุขของทุกคนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นานๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับตอนก็รู้สึกว่า 1 ปีที่ผ่านมาสนุกมากๆครับ แล้วก็รู้สึก grateful มากๆที่พวกเรา เดินทางร่วมกันมา 6 คนแล้วก็รวมถึงทุกๆคนด้วยเนี่ยจนครบ 1 ปีแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนพวกเราเพิ่งได้ออกมาสู่แม่น้ำอันกว้างใหญ่จริงๆเนาะเราออกมา Guitar Mag เนี่ยเรารู้สึกว่ามีศิลปินที่สร้างศิลปะแบบมากมายหลายท่านมากๆครับแล้วพวกเราก็สนับสนุนมากๆอยู่แล้วพวกเราก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่อย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมดนตรีให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้เรื่อยๆครับ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะมี fansign ครั้งที่สองใช่ไหมคะยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ
Fansign ครั้งที่สอง
อาจารย์ครั้งที่สอง
ที่จริงเป็น fansign ครั้งที่ 3 แล้วก็ call sign ครั้งที่2ครับใช่ครับครั้งนี้เราไม่มี
ใช่
call sign ครั้งนี้ก็เลยจะมี call sign อีกรอบหนึ่งให้ทุกคนได้ติดตามนะครับผมก็รายละเอียดก็รอติดตามทาง
ใช่ครับ
Official นะครับผมแล้วก็สำหรับยินดีสำหรับคนที่ได้ fansign กับ call sign ด้วยนะครับ
เราจะมีไปเจอแฟนๆที่ต่างจังหวัดบ้างไหมหรือว่าต่างประเทศอะไรพวกนี้
จริงๆ เรื่องพวกนี้พวกเรา PROXIE ก็มี plan ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมว่าอยากจะพยายามจะเดินทางไปหาแฟนๆให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย แล้วก็เกี่ยวกับงานต่างๆ ฉะนั้นลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้โปรด
ผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับได้โปรดจ้างพวกเรา PROXIE ไปหาแฟนๆทั่วทุกสารทิศทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศได้เลยนะครับพวกเรายินดีมากๆครับ
แล้วสิ่งที่แฟนๆแบบว่าตั้งตารอมากเลยคอนเสิร์ตใหญ่ จะมีไหมปีนี้ไหม
จริง
คอนเสิร์ตใหญ่อ่ะ
จริงต้องพูดถึงอัลบั้มก่อนดีกว่าเพราะก่อนนั้นเราต้องเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเรากำลังจะมีอัลบั้มแรกของพวกเรา PROXIE ครับ
ใช่แล้วครับ
ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตจะให้รอติดตามรายละเอียดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่คิดว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ขอให้ทุกคนนะครับตั้งตารอ ตั้งเขาเรียกว่าเตรียมตัวรอรับชมอัลบั้มพวกเราก่อนแล้วกันนะครับจะปล่อยในปีนี้แน่นอนครับ
ใช่แล้ว
คอนเสิร์ตใหญ่นี่ถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่นี่คิดว่าจะที่ไหนดี
คอนเสิร์ตใหญ่เหรอครับแน่นอนครับผมก็ต้องที่ออฟฟิศเราฮะล้อเล่น
อ๋อ
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องสถานที่จริง ๆ ก็ต้องดูกันอีกทีครับผมว่าสถานที่ที่เราจะใช้เนี่ยในวันนั้นเขาว่างให้เราหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจัดที่ที่ รองรับแฟนๆของพวกเราให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
ฝากค่ะฝากผลงานแล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราด้วยค่ะ
เอาฟังผลงานเลย
ครับผมก็ฝากเพลงล่าสุดของพวกเรานะครับ เพลงชื่อว่าสถานะเบลอครับผมก็ไปดู
สถานะเบลอ
MV ได้ทาง YouTube PROXIE นะครับ แล้วก็ Streaming all platform เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเต้น Hashtag ของพวกเราด้วยนะครับ #สถานะเบลอChallenge ครับผมแล้วก็โซเชียลมีเดียก็มีอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไปติดตามเยอะๆครับ
ใช่ครับผมฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ